บรรดาลูกรักทั้งหลายสำหรับวันนี้หรือว่าตอนนี้ก็มาคุยกันถึงเรื่องประวัติศาสตร์เพื่อความเป็นธรรมศาสตร์ต่อไปคำว่าธรรมศาสตร์นี่ก็หมายความว่ารู้เรื่องธรรมะแต่ก็ต้องเอาประวัติศาสตร์มาพูดกัน <c oughs> คราวที่จันทึก ตอนที่เรื่องเริงกันใหญ่ในคราวนั้นขณะที่ดูฟังเสียงเพลงและการฟ้อนรำท่านก็นมาบอกว่าวันนี้เป็นเรื่องสำคัญต้องสแสดงออกเพราะความเป็นอยู่ของไทยไทยจะไม่มีการสลายตัวและท่านกับทำภาพให้ดูในการยับยั้งการบุกรุกของข้าศึก แน่โดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งข้าศึกไม่สามารถจะทำอันตรายประเทศไทยได้ทั้งนี้ก็เพราะว่ามีเทวดาพรหมรพระคอยช่วยและคนไทยก็จะต้องช่วยไทยเพราะไทยเราจะเป็นทาตไม่ได้ต่อไปตามภาพที่มองเห็นเห็นว่าไทยคงทรงความเป็นไทยอยู่ตามปกติ ยังไม่มีสภาพที่จะสลายตัวแต่ว่าบรรดาไทยขายชาติหรือว่าบรรดาไทยบ้าจีบรรดาไทยที่ทำหวังจะทำลายความเป็นไทยพวกนี้อาจจะเป็นโรคปากกระบอกตายก็ได้นั่นก็เป็นเรื่องกฎข้องกรรมตอนนี้แล้วก็มานั่งมองดูไทย ไทยเราที่ต้องเสียเอกราชแต่ความจริงคนไทยนี่อยู่ในแดนไทยมานานตามที่นักประวัติศาสตร์ค้นคว้ากันว่าชาวละว่าคือเป็นไทยอันนี้ขอยอมรับนับถือแล้วขอสรรเสริญท่าน,นาหลายเหล่านั้นว่าท่านมีมันสมองดีแต่ความจริงคนไทยเราอยู่กันเป็นจุดเป็นหย่อม <c oughs> เรียกว่าในพื้นของแหลมทองนี่ไทยอยู่กันมาเป็นล้านล้านปีแต่ก็เพราะพวกไทยนี่แหละในเมื่อมีมากขยายการหากินขึ้นไปถึงประเทศจีนแต่ในเมื่อในที่นั้นอาศัยความไทยเป็นไทยใจดีพวกจีนเขามีความลำบาก ถูกคมเหงไม่มีที่อาศัยไทยก็ให้อาศัยนานาเขา้าในเขามีความเจริญขึ้นปีขหางแข็งขึ้นเขาก็เลยครองไทยไทยเป็นคนใจดีํำคาญพื้นที่มากก,ก็เรียกว่าก็ต้องถอยลงมาเรื่อยๆเรื่องการให้เขาอาศัยบ้านอาศัยช่องและเขาก็ยึดความยิดครอง ความเป็นไทยของเราหมดไปต้องเป็นท่าเขาหรือหนีเขา <c oughs> เรื่องนี้ก็ควรจะเป็นตัวอย่างสำหรับนักปกครอง <c oughs> นักบริหารประเทศ <c oughs> ก็ควรจะมีการรู้จักความใจดีแค่ความเป็นผู้มีใจดีถ้าดีเกินไปเราไม่มีที่จะไปกีกแล้ว ความเป็นมนุษยธรรมเรามีแต่เขาที่มีมนุษยธรรมเขามีความลำบากแต่ขาดมนุษยธรรมเขามีอย่างกับพวกยวนนี่เราให้เขามาสายชั่วคราวแต่ในที่สุดเขาก็ไม่ไปเวลานี้ที่ขณะพูดนี้เป็นวันที่17มกราคม2522 ก่อนหน้านี้รู้สึกว่ายนหนีก็มาเป็นพันๆแล้วก็มาเรือแตกที่ไทยถ้าเราจะคิดกันไปอย่างคนไทยไทยก็ยเห็นว่าไอ้ก,การที่หนีมาแล้วมาเรือแตกที่ไทยนี่ <c oughs> เราเชื่อกันไม่ได้ไว้เรือจะแตกจริงดีไม่ดีก็จะส่งคนขึ้นมาแล้ว เพราะว่าทะเลเของเราวกว้างใหญ่ไพศาลมากมีระยะยาวเอาเรือแต่คนที่แข็งแรงออกไปก็ทำลายเรือกแกล้งลอยคอเพื่อให้คนไทยช่วยเรื่องนี้ลูกรักทั้งหลายต้องระมัดระวังความเป็นไทยของเรา <c oughs> ที่จะต้องเสียอิสรภาพเสียเอกราชก็เพราะความเป็นคนใจดี นั่นก็เราจะคิดดูว่าถ้ายวนเขาดีเนื้อที่เขาก็มากเขาแบ่งคนเข้ามาในเหมนแบ่งคนเข้ามาในลาวแล้วทําไมเขายังยังไม่มีที่อยู่อีกจะต้องอาศัยชาติต่ตางๆอยู่โดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งชาติไทยที่พูดมานี่ไม่ได้พูดในเกลียดยวนแต่พ่อนี่มีความรู้สึกอยู่ว่าสักวันหนึ่งข้างหน้า ยวนที่อพยพเข้ามานี้ก็จะกลายเป็นยวนตามเดิมนั่นหมายความว่าเขาต้องการให้เรามีความยุ่งยากและลำบากในที่สุดจะต้องตกเป็นอยู่ภายใต้อำนาจของยวนเห็นว่ายวนแตกเข้ามาเข้าทางภาคใต้ผู้ก่อการร้ายทางภาคใต้ก็มีความกำเริบมากขึ้น เรื่องอาวุธยุโทโธปกรณ์ก็เหมือนกันการเที่ยวเรือรบของเราไปลัตเวนน่ยมันมีความหมายน้อยเต็มทีเรือที่มีกําลังเพียงยี่ส้านอตแล่นก็เรือที่นำวุฒิเข้ามามีกําลังสูงกว่าถึงแม้ว่าจะมีกําลังน้อยกว่าก็ยากที่จะมองเห็นเคยถามนายทหารเรือที่ออกลัตเวน ว่าจับได้ในขณะที่ขนมาบ้างไหมเพื่อเลยบอกวจับไม่ได้นอกจากเรือมันจะแตกแลอเกยตื่นนั่นเป็นผลปลอยได้แล้ววุฒิคนาาก็มากมาามจะคิดว่าทางสายใต้ติดต่อตามประเทศไม่ได้นั่นก็ไม่เป็นความจริงนี่เป็นอันว่าที่พ่อพูดมานนี้ลูกรัก ไม่ไดีหวังจะให้ไทยปรารถนาทำลายโยนและเป็นศัตรูกับโยนแต่พ่อมีความห่วงใหญ่ว่าคนไทยเราจะเสียท่ายโยนและถ้าหากว่ากำลังเขามากขึ้นและคนของเราที่ขายชาติทำลายชาติก็เข้าไปร่วมกวับเขาด้วยตอนนี้เราจะสบายมาก สบายขนาดที่ไม่มีที่จะอยู่คันสบายขนาดที่จะไม่มีอิสรภาพ <c oughs> สบายจนกระทั่งไม่ต้องใช้สมองของตัวเองสบายจนกระทั่งไม่มีการพักผ่อนด้วยตนเองเขาจะใช้เขาแย่คมเขาแยกขี่เขาแย่ทำรายการใดคนใดเราหวนไปดูประวัติศาสตร์ในตอนต้น ตานแต่ก่อนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะทรงสเสด็จตับขันเข้าสู่ทัปปิริพัณฑ์ในขณะนั้นพวกไทยกลุ่มใหญ่ขยายมาจากเมืองกรุงราชคฤห์มหานครความจริงชาวกรุงราชคฤห์กับชาวกรุงกบินพัต์นี่เป็นคนไทยพอ,อนักประวัติศาสตร์ที่ไม่เชื่อก็สืบสาวเราเรื่องกันดูให้ดี ว่าในไดเห็นว่าองค์สมเด็จพระจินสีคือพระพุทธเจ้า,าเมื่อบรรลุอภิเศษสัมมาส,สัมโพธิญาณใหม่ๆสมเด็จพระจอมไตรยทรงยึดกรุงราชะคฤเป็นหลักปักสร้างพระพุทธศาสนาและพระราชาก็มีความสนิทสนมกันสำหรับพระเจ้าประสเสนาธิกโกศลเมืองเวสาลี นั่นเป็นเชื้อชาตแขกแต่ก็เป็นเพื่อนกันมาก่อนกระองค์สมเด็จพระชินวร์้ามีความเรื่อมใสในองค์สมเด็จพระจอมไตรมากถึงกับขอคนไทยมาเป็นัญญาไว้เมื่อความชิดเชื้อกับองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคและคนไทยที่อยู่กรุงนด้เยะคือตอนหนึ่งมีพระราชาองค์หนึ่งมีรูปหกสิบคน ในลูกหาอนาเขตอนาเขตในเวลานั้นมันหาง่ายเพราะมันเป็นป่ายิงข็้นได้ขยายมาพวกหนึ่งเดินทางมาสายเหนือในพวกหนึ่งจากจีนเดินทางไปสายใต้ทางสายใต้นั้นลงไปก่อนทางด้านจังหวัดพเพชรบุรี ก่อนหนะ้าองค์สมเด็จพระจินสีจะสมบรลุอภิเศษสัมมาสมัมโพธิญาณประมาณ3,000ปีเศษสำหรับสายเหนือนี่เข้ามาในเขตเชียงตุงและเข้ามาในเขตเชียงรายก็แล้วกันตอนนี้ก่อนหนะ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสมัมุทธิ้าจะสมบรลุอภิเศษสัมมาสมัมโพธิญาณประมาณ2,700ปีเศษ แล้วก็ตอนหลังสุดปรากฏที่จากเชียงตรงเข้ามาเชียงรายก็มีพระเจ้าระวะจังกราชตอนนั้นคนไทยที่เข้ามานี่มีวัฒนธรรมดีมีความเจริญทั้งด้านจิตใจและด้านความรู้การแต่งกายก็ดีเห็นว่าที่แม่สายนะั้นเดินลงมาลงจากเขา เวลานั้นปรากฏว่าพ่อบ้านเรือหัวหน้านาเขตแถวนั้นเข้าตายยังหาหัวหน้าไม่ได้เห็นว่าพระเจ้าละวะจัจงกราชความจริงก็รียกพระเจ้าก็แล้วกันตอนนี้ถือว่าเป็นห้างพหน้าคนธรรมดา <c oughs> ในพวกที่มาด้วยกันนั้นก็แต่งตัวสวยๆแล้วก็เขาก็เลยเห็นว่าเป็นเทวดา ความจริงประวัติศาสตร์ไม่ได้เขียนเกินๆว่าสักนิดหนึ่งสมัยก่อนลงมาเขาก็ยกให้เป็นหัวหน้าการปกครองมันก็ดีขึ้นอยู่ด้วยกันเป็นสุขสร้างความเป็นธรรมสร้างความสามาัคคีมีกฎหมายสำหรับบังคับ <c oughs> ไม่ให้มีการกดขี่กันหลังจากนั้นแล้วพระเจ้าระวะจังกร,ราช มีพระราชโอรสถ,ถ้าผิดไปบ้างก็ต้องขอภัยมีนามพระเจ้าชุตราชนี่เป็นราชการที่หนึ่งพระเจ้าชุตราชนี่มีอายุร้อยี่สิบปีเมื่อท่านตายตายเมื่อพศสองพันหนึ่งรพอดีต่อมาราชการที่สอง มีพระราชโอรสมีนามว่ามังรายอายุสี่สปีเสวยราชต่อพระเจ้ามังรายองนี้เป็นพระราชาที่เจ้าที่สร้างเมืองเชียงรายเดิมทีเขาเรียกกันว่าเชียงรอยขยายานาเขตออกไปจากพ่อปกครองอีกสี่เท่าแต่ให้ความเป็นสุขให้น้องๆไปปกครองอีกสามเขต รัชกาลที่สามก็มีพระเจ้าองค์องค์เชียงนะนม่ตาไม่ดีเห็นจะเป็นพระเจ้าองค์เชียงองค์เชียงเสวยร,ราชสมบัติมาสามสิบเอ็ดปีแล้วก็ต่อมาราัชกาลที่สี่พระเจ้าองค์ชินเสวยร,ราชยสมบัติยี่สิบปี ริชการที่ห้าพระเจ้าองค์คำตนสเสวยได้จสมบัติส7เจ็ดปีริชการที่หกพระเจ้าองค์กิงตนสเสวยได้จสมบัติกี่ปีไม่ได้บอกแต่ว่าบอกว่าสำหรับพระเจ้ามังรายก็เหมือนกันเสวยได้สมบัติกี่ปีก็ไม่ได้บอกมาถึงพระเจ้าองค์องค์งกึงตนนี่ ปรากฏว่าถึงพศออ2018แล้วก็ต่อมาพระเจ้าองค์กิงกิราชเสวยร,ราชยสมบัติ35ปีพิธีการที่8พระเจ้าองค์ชาติตนเสวยร,ราชยสมบัติ20ปีพิธีการที่9พระเจ้าองค์พระเจ้าพระเจ้าองค์ ว้าวตนนะเจ้าอง์ว์ตนเสวยราชสมบัติส9บปีแล้วก็ราชการที่10พระเจ้าองค์แว่นตนเสวยราชสมบัติ17ปีแล้วก็วารการที่11พระเจ้าแก้วตนเสวยราชสมบัติ15ปีรัชการที่ส2องพระเจ้าองค์เงินตนเสวยราชสมบัติ15ปี รัจการที่13พระเจ้าแวนตนสเสวยราชยสมบัติ16ปีรัจการที่14บีพระเจ้าอง์คงามตนสเสวยราชยสมบัติ33ปีรัจการที่หพระเจ้าองค์ซื้อตนสเสวยราชสมบัติ15ปีรัจการที่16พระเจ้าองค์เชิงตนเสวยราชสมบัติ18ปี พิธการที่สิบเจ็ดพระเจ้าองค์พันตนสเสวยราชสมบัติส6บหกปีพิธการที่สิบแปดพระเจ้าองค์กลาตนสเสวยราชสมบัติสิบเจ็ดปีพิธการที่19เก้าพระเจ้าองค์พิงสเสวยราชสมบัติสิบเก้าปีพิธการยี่สิบพระเจ้าองค์ซื้อีตนสเสวยราชสมบัติสิบเจ็ดปี Grace. นี่สิบเจ็ดยี่สิบแล้วนะแล้วพิการยี่สิบเอ็ดพระเจ้าองค์แพงตนสเสวยได่สมบัติยี่สิบปีพการที่ยี่สิบสองพระเจ้าองค์พระเจ้าองค์พาพาตนและพวกตนนี่นะสเสวยได้สมบัติสิบสี่ปีในการที่ยี่สิบสามพระเจ้าองค์ฟูตน เสวยราชสมบัติ1 2ปีพัธการ24พระเจ้าองค์เฝ้าตนเสวยราชสมบัติ 50- ปีพัธการที่พระองค์มังสิงตนเสวยราชสมบัติ 50- ปีพัธการที่พระเจ้าองค์มังสมตนเสวยราชสมบัติ 8- ปีพัาการที่พระเจ้าองค์ทิพย์ยตน เสวยราชสมบัติ17ปีพระยการ28พระเจ้าองค์กาอากรมตนเสวยราชสมบัติ5ปีพระยการที่9พระเจ้าองค์ชายตนเสวยราชสมบัติ20ปีพระยการที่30พระเจ้าองค์ชิงตนเสวยราชสมบัติ15ปี รัยกาลที่3นเวศพระเจ้าองค์ชมตนเสวยราชสมบัติ20ปีรายกาลที่3นิเวศพระเจ้าองค์พังตนเสวยราชสมบัติ16ปีรักาลที่3นิเพระเจ้าองค์พิงตนเสวยราชสมบัติ15ปีรักาลที่3นเพระเจ้าองค์เพียงตนเสวยราชสมบัติ17ปี แล้วก็รัจก,การที่สามในรัจการที่สามิบสี่แล้วนะมารัจการที่สามิห้าพระเจ้าพังคราชเสวยราชสมบัติได้สิบแปดเมื่อเมื่ออายุสิบแปดพอถึงอายุยี่สิบก็งี้เป็นสามปีขอมก็เข้ามาตีเมืองนี่เป็นอันวา่าที่พ่อนำเอาประวัติศาสตร์ตอนนี้มาพูด เพราว่าการปกครองของไทยในสมัยนั้นมีวัฒนธรรมดีมากคำว่าวัฒนธรรมก็หมายความความเจริญในด้านจิตใจวัฒนนี่แปลว่าเจริญธรรมแปลว่าทรงไว้ไม่มีการขาบฏไม่มีการปฏิวัติไม่มีการยึดอำนาจไม่มีอะไรต่ออะไรทั้งหมดถ้าพ่อตายลูกก็ปกครอง <c oughs> ถ้าไม่มีลูกน้องกับปกครองลูกคนน้องกับปกครองต่อไปตามลำดับถือว่ามีความเป็นอยู่กันอย่างไทยๆอยู่กันอย่างพ่อกับลกูกท่านี้ในสมัยเมื่อสงครามมันไม่มีจะมีกันบ้างกับผิงการการปราบปรามโรนทุร,ร้ายแต่ว่าสำหรับพระเจ้ามังรายมหาราชนี่รู้สึกว่ามือจะจับดาบอยู่เสมอ เพราะว่ามีการขยายนาาเขตเมื่อพระราชวินดาที่วงศ์คตไปแล้วก็ปรากฏว่าพระองค์ขยายนาเขตจากเขตเดิมถึงสี่เท่าพระเจ้ามังรายมหาราชนี่รู้สึกว่าจะมีประวัติยาวๆหน่อยเพราะว่าเป็นคนขยันเกิดมังรายมหาราชกับพระเจ้าเมงรายคนละองค์นะ มังรายเป็นคนสร้างเชียงรายขึ้นพระเจ้าเมืองลายนี่ม,มารุ่นหลังรุ่นสมัยพระเจ้ารามคำแหงต่อมาก็มาคุยกันถึงว่าบางทีบรรดาลูกหลานที่รักเจนว่าพระเจ้าพังคราชนี่ท่านชื่อพังต้งแปลว่าพระราชาผู้พัง แต่ความจริงการจะเปด่าพ่อนี่ก็ไม่ถูกท่านี้พ่ออะไรเพราะว่าจะเห็นว่าการปกครองอ่อนแอมากไม่มีการเต็มรบไม่มีการเต็มรับถ้าเราจะดูกันไปถึงพฤติการแล้วเทวสาธิพ้าราชการถ้าเอาเจนทั้งพระเจ้าละวะจังกราชด้วยก็คงจะเป็นสามที่ราชการ ไม่มีการสู้รบตบมือไม่มีการแย่งชิงราชสมบัติไม่ได้มุ่งความเป็นใหญ่แล้วก็ไม่ได้บ้าจีไม่ได้อะไรทั้งหมดอยู่ในการเป็นสุขการอย่างนี้การเตรียมรบมันก็ไม่มีทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเราไม่ได้คิดจะรบกับใครแล้วก็ไม่มีใครเข้ามารบกับเรา อย่าถือว่าประมาทก็ว่าได้แต่พ่อคำนวณตามพุทธศักราชตามสกราชแล้วไม่รู้เรื่องของพระเจ้าอรวะจงกราชคำนวณประวัติศาสตร์ได้ประมาณ700รปีเศษเศพอสอนะแต่ว่าตามพงศวรรดานท่านบอกวะ900่าเ0้รปีก็เป็นอันว่าพระเจ้าระวะจังกราชไม่ทราบว่าท่านปกครองกี่ปี เป็นอันว่าพระพุทธศักราชของชาวเหนือเชื่อได้ถ้าไร่ตมามาชการมาก็คงจะอยู่ในเกณฑ์9900ปีที่พระเจ้าพังกราชรขึ้นเสวยราชพระเจ้าพังกราชรขึ้นเสวยราชเพียงอายุ18ปีแต่ก็มีหลายองค์เหมือนกันที่ผ่านมาเพระอมาได้บอกอายุท่านยังหนุ่ม แต่ว่ามีลีลาคือปฏิบัติตามมีดามันดาและท่านผู้ใหญ่ที่ปฏิบัติกันมาการปกครองในคราวนั้นปกครองกันแบบพ่อกับลูกคือพระราชาก็พระราชานั่นแหละในฐานะที่ขณะใดทรงความเป็นพระราชาก็ต้องใช้อำนาจ ในขณะที่วางความเป็นพระราชาเป็นแล้วก็เป็นเพื่อนบ้านที่ดีของคนทุกคนเข้าถึงบรรดาประชาชนพูดคุยกันตามสบายแต่ได้ว่าคนสมัยนั้นพ่อบอกแล้วนี่ว่าเขามีวัฒนธรรมไอ้วัฒนธรรมเนี่ยมานถึงมันยากคือมีใจดีถึงแม้ว่าพระราชาจะลงไปครุกครีกกับเขาอาศัยที่เขามีความรักความเคารพ เขาก็ไม่ตีเสมอพระราชาไม่ตีตนเสมอขึ้นมาเป็นอันว่าคนเราจะดีได้มันมีอย่างนีลูกรักทั้งหลายถ้าผู้ใหญ่ที่ดีจะต้องทำตนให้ย่อตนลงให้ต่ำเสมอกับผู้น้อยการย่อตนลงให้ต่ำเสมอกับผู้น้อยนี่เป็นความดีของผู้ใหญ่ แต่ว่าผู้ใหญ่เห็นว่าผู้น้อยย่อตนมาเสมอตนแนะตนเองก็เลยทำตนให้เท่ากับผู้ใหญ่นั่นเป็นความเลวของผู้น้อยขอมันดาลูกที่รักจำไว้เมื่อท่านย่อลงมามากเท่าไรแล้วก็ย่อให้มากลงไปมากกว่านั้นอัไปจายะกรรมกรรมคือความเป็นการอ่อนน้อมเข้าหากันเป็นความดีสร้างความรัก ดังนั้นพระราชาในสมัยนั้นกบับบรรดาประชากรทั้งหมดยังปรากฏว่ามีการปกครองเหมือนพี่เหมือนน้องรือพอ่อปกครองลกูกลูกอยู่กับพอ่อความสุขของพระราชาในสมัยนั้นก็คือดูแลความเป็นอยู่ของประชาชนพระราชาไม่ได้ว่ามีโอกาสออกคุ้นนางพบประชาชนได้เกือบทุกวัน แล้วก็มักจะชอบเดินชมป่าชมดงบางรายก็ชอบล่าสัตว์บางรายก็ชอบประพาสป่าการประพาสป่าเนี่ยก็มองไปดูว่าที่ไหนมันจะมีน้ําดีบ้างที่ไหนจะมีที่ราบดีมั่งจะปลูกพืชเพื่ผักอะไรดีเมื่อพบพื้นที่แล้วก็มาแนะนำกับบรรดาประชาชน แต่ว่าในสมัยนั้นรู้สึกว่าทองคํามีมากจึงนั้นคนในเขตไทยสมัยนั้นจึงเป็นเขตที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางสัตว์เนื้อสัตว์หนังสัตว์กระดูกสัตว์งาสัตว์แล้วของป่าและทองคํแลงเงินเราหากันได้ง่าย คนไทยจึงมีความสุขต่อมาเมื่อพระเจ้าพังการาชาสวยราชสมบัติเจ้าขอมดำร่วมมนหาริภุญชัยเมื่อเขาส่งคนไปดูเห็นว่าคนไทยตกจในีความประมัดไม่มีการสงไม่มีกองทหารรักษาประเทศอยู่กันแบบสบายส,บาย,สบายให้ความโลภของคนจังไรมันก็เกิดขึ้น ยังได้เคลื่อนทัพมีกำลังประมาณแสนคนกองทัพของเขานี่ไปประมาณแสนคนแต่คนของเราทั้งประเทศจริง,รงๆก็มีอยู่แสนเศษเศษเขาเดินทัพไปใช้เวลาประมาณ20วันเขาถึงเราก็ยกกำลังทัพออกมารับแต่ทัพเราไม่มีการเตรียมรบ ฉะนั้นการบระทะก,กันระหว่างทหารที่พร้อมในการรบกับทหารที่ไม่พร้อมในการรบมันก็สู้กันไม่ได้เป็นอันว่าไทยเราต้องแพ้ขอมมาแพ้แล้วทำไงเขาเข้ายึดครองนาดเป็นอันว่าเข้ามายึดครองนี่เขาบังคับให้พระเจ้าพังกราชไปปริงก,กำนันอยู่ตำบลหนึ่ง ทางด้านแม่สายแต่ว่าก่อนที่จะไปเป็นกำนันลูกหลานที่รักลูกรักของพ่อจำให้ดีนะว่าความเป็นท่ายเขานะ่ะไม่ได้เกิดความโศกสันทังสาเป็นประการใดเพราะว่าคนที่เขามาเป็นนายถ้าเขาหวังดีเราแก่เราแล้วก็เขาไม่มาตีเราหรอก เมื่อเข้าตีเราแล้ว,ลวจิตมู่จุดมู่หมายของเขานั่นคือต้องการทำลายไทยทั้งชาติให้พินาศไปพูดกนง่ายๆก,กับหมายความว่าเขาต้องการเยฆ่าไทยให้ตายทั้งหมดแต่ว่าการฆ่าของเขามีความประสงค์อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือต้องการให้ไทยตายไปด้วยกำลังที่เขาทรมาน เราบรรลูกนันบรนดาลูกรักทุกคนการเวลาที่จะคุยกันไปทถึงการถูกทรมานในครั้งนั้นมันก็ไม่มีเวลาจะพูดเวลานี้มันถึง30นาทีพอดีแล้วสำหรับเทปน้านี้ก็ยุติไว้ก่อนเขาบรรดาลูกรักทุกคนรับฟังหน้าต่อไปในตอนที่ไทยกับเราเข้าถึงความเศร้าโศก